นะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์72นะครับท่านผู้ชมก็คือตลาดนวมินทร์เก่าตลาดปัฐวิกรณ์เก่านะครับอยู่ใน นวมินทร์72เข้ามาตรงถนนตรงนี้นะครับก็คือเดินเข้ามาเป็นร้านของ คุณหนุ่มนะครับวันนี้เจอกับน้องก้องนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมหลังจาก <laughs> ไม่สบายนานนะน้องก้อง <laughs> ของเข้ากี่รอบแล้วเราเห็นแจ้งไปตอนนั้น
โอ้ของเข้าน่าจะ4-5 รอบครับ
<laughs> ก็คือของหมุนเวียนไปเรื่อยๆใช่ไหม
ก่อน ใช่ใช่เข้ามาเยอะแล้วออกไปเยอะเหมือนกัน
อ๋อครับวันนี้ก็แจ้งข่าวว่ามีของเข้ามานะ
ใช่
เดี๋ยวให้น้องก้องอธิบายเลยดีกว่าเริ่มต้นเราต้องบอกเบอร์โทรก่อน
เบอร์โทร0971129725ครับ
นะครับอันนี้ก็สินค้าของเราก็เรียกว่า เข้ามาออกไป
ใช่เข้ามาออก
นะก็คือบางทีถ้าใครทักมาช้าอาจจะไม่ทันของใช่ไหม
ใช่ถ้าส่วนมากถ้าตัวไหนที่โดนเนี่ยลงไปปุ๊บลูกค้าโทรมาเลย
อ๋อ
โทรมาจองส่วนมากคนจะไม่ค่อยทัน
อ๋อก็คือต้องบอกว่าสินค้าบางตัวมีจำกัดนะครับนะ
ใช่มันมีมาแค่บางตัวมีมาแค่คู่สองคู่ฮะ
อ๋อ
มันไม่ได้มีมาแบบเป็นสิบสิบคู่เงี้ยมันมายี่ห้อเดียวกันก็จริงแต่มันจะคนละรุ่นกัน
นะบางคนเขาก็จ้องจ้องอยู่นะคือมาปุ๊บคว้าปั๊บเลยนะ
ใช่
ครับผมเห็นบอกว่ายังมีแอมตัวนี้ออกไปแล้วแอมคืออะไร ไปให้ไปดูแอมนิดนึงได้ไหม
อันนี้แอมเพิ่งเข้า
อันนี้ลูกค้าไปแล้วนะ
ใช่เพิ่งเข้ามาลูกค้าประจำของไอ้โซนี่
โอ้โหหนักหนักมากเลย
หนักเนี่ยเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยไม่ถึง ครึ่งชั่วโมง ลงมาลูกค้าเอาเลยเขาอยู่หน้าร้านพอดี
โอ้โหด้านหลังดูด้านหลังนะครับด้านหลัง อันนี้ด้านหลัง
เนี่ยอันนี้ด้านหลังอันนี้ด้านหน้า
อันนี้คือลูกค้าจองไปแล้วนะโซนี่นะครับ
ใช่เนี่ยเขาซื้อไปกับลำโพง
อ๋อนี่อันนี้คือซื้อไปชุดนี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
อันนี้ปล่อยยังไงราคาบอก
อันนี้ผมขายอยู่หน้าร้านตัวหนึ่ง6,000
เป็นของโซนี่แล้วเป็น
ใช่
อันอย่างนี้เขาเรียกแอมประเภทไหนดูหนังฟังเพลง
AVR ดูหนังฟังเพลงใช่
อ๋อนะครับนะดูหนังฟังเพลง
แต่อันนี้มันจะเป็นรุ่นใหญ่
ดิจิตอลดอลบี้อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพวกดิจิตอลพวก Dolby พวกนี้
อ๋อนี่นะครับอันนี้เป็นรุ่นใหญ่
แต่พวกนี้ยังไม่ใช่พวกระบบ Atmos พวกรุ่นใหม่ๆพวกนี้เนี่ยข้างหลังเขาจะเป็นตัวนี้จะเป็น 5.1 แต่ต่อลำโพงได้คู่ AB สวยๆข้างหลังเป็นทองหมด <laughs> พวกทองหมดเลย
นะครับเดี๋ยวให้ดูช้าๆนะ ลูกค้าบอกว่าถ่ายไว นะครับวันนี้เราก็มีของเข้ามาใหม่นะเดี๋ยวให้น้องก้องอธิบายแล้วก็บอกราคาไปด้วยแล้วกันนะครับ
ได้มีเข้ามาเยอะเลยของเดี๋ยวเอาเป็นข้างหน้าก่อนก็ได้
เริ่มจากตัวไหน ข้างหน้าก่อนก็ได้เนาะ
ใช่ข้างหน้าจะมี
น้องก้องนะ
Denon ตัวนี้
นี่เดนนอนตัวเล็ก
ใช่ไซส์เล็กๆเป็นดอก full range นะตรงนี้จะเป็นช่องลมอันนี้สภาพสวยนะ เอาแบบย่อเลยนะ R03 ของ Denon อันนี้คู่ละ1,000 รวมส่ง
1,000รวมส่งนะครับผม
ใช่แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปรับโทนเสียงทุ้มแหลม มี2โทนเสียง
นะครับ
แล้วก็มาตัวล่างจะเป็นของ Kenwood
โอ้
อันนี้หน้ากากจะเป็นตะแกรงเหล็ก
หน้ากากสวยเลย
ดอกแดง ไอ้ของมันเพิ่งมานะ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวจะอยู่ อันนี้ผมกลัวเขาล้มก็เลยตั้งมาอย่างนี้
มันยาวนะมันยาวนะครับนี่
ใช่ใช่ตัวลึกตัวลึกครับ
ตัวลึกนะครับ
อันนี้ก็คู่ละพันรวมส่งเหมือนกัน
คู่ละพันรวมส่งนะครับอันนี้
ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้ LR Made in China 30 วัตต์ 6 โอห์ม
นี่นะครับ
อันนี้เป็น bookshelf
<coughs> คู่ ละ
คู่ละฮะ
เคนวูดนะครับคู่ละ
ใช่ฮะคู่ละเพราะอีกข้างหนึ่งจะอยู่ฝั่งนู้นผมจะตั้งเป็นอย่างนี้
อ๋อก็คือเหมือนมีคู่นะครับมีตัวนี้มีคู่นะครับ
ใช่ ที่ผมบอกไปมีคู่หมดนะ
ครับผม
แล้วก็จะมีอันนี้ของ Panasonic ตัวนี้ตู้ไม้สวยนะ อันนี้คู่ละ 1,500 บาทรวมส่งข้างหลังก็เป็นอย่างนี้ อยู่ที่ 6 โอห์มรับวัตต์ได้ตั้งแต่ 50 วัตต์ถึง 100 วัตต์ อันนี้คู่ละ 1,500 รวมส่ง แล้วก็จะมีอันนี้ Kenwood เป็นอันนี้จะเป็น ตู้เหล็ก เป็นเหล็กนะ 8 โอห์ม 20 วัตต์ Made in Japan อันนี้ 1,000 บาทรวมส่ง
ครับผม
เป็นดอก full range นะกลางแหลมในตัว
ดอก full range นะครับ
ครับผม แล้วก็จะมีของ Denon แหลมโดมผ้าไหมหมดนะพวกนี้ อันนี้ก็เป็นดอก Kevlar อันนี้คู่ละ 1,500 บาทรวม
ครับผมคู่ละ 1,500 นะครับตัวนี้
ก็มีต่อมาเป็น Onkyo
ของ Onkyo นะครับอันนี้
D032A คู่ละ 2,000 รวมส่งครับ ของ Onkyo เป็นตู้สีไม้เข้ม
ครับผม นะครับ
แล้วมา จะมีอยู่ฝั่ง
ไปดู
bookshelf เยอะ
เดี๋ยวไปดู bookshelf นะครับ
ตัวนี้ Kenwood อันนี้ไม่น่าถึงไอตัวนี้ก็จะคู่ละพันรวมส่งนะข้างหน้าจะเป็นดอกโดมผ้าไหมเหมือนกัน
คู่ละพัน ครับผม
โดมผ้าไหมเหมือนพวกตัวด้านหน้าเลยใช่
คู่ละพันรวมส่งนะครับเป็นนอนนะครับ
Kenwood ตัว
อ๋อตัวนี้ Kenwood นะครับ Kenwood
อันนี้ก็ของ Denon แต่ตัวนี้ผม
ของเดนนอน
จะเก็บไว้เข้ากับหัวเขามีหัวเขาอยู่บ้าน ยังไม่ได้เอามากำลัง
อ๋อ
test อยู่
มันจะมีหัวมาด้วยใช่ไหมครับผ้าขยายใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับบางตัวจะมีภาคขยายมาแล้วก็จะมี
อ๋อ
Onkyo D062A เนี่ย เรียงมานี่นะ3คู่ ไม่มีหน้ากากตำหนิคือไม่มีหน้ากาก
หนึ่งสองสามไม่มีหน้ากากนะครับ
ใช่ใช้งานปกติเลยฮะเอาคู่ละ 1,500 บาทรวมส่ง
ไม่มีหน้ากากคู่ละ 1,500 บาท
ใช่ฮะ ครับผม
นี่นะครับ
สภาพสวยนะสภาพสวยกับทุกตัวเลย
ครับผมนี่ ต
ต่อ่มา
อมาก็เป็น Onkyo นะครับ
Onkyo มัน อันนี้ก็คู่ละ 2,000 รวมส่ง
คู่ละ 2,000 นะครับอันนี้
ใช่ฮะ แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ก็ 2,200 รวมส่งครับตัวนี้
ของออนเกียวนะครับ2,200รวมส่งนะครับ
ของออนเกียว แล้วก็จะมี
เดี๋ยวนะถ่ายภาพตรงนี้นิดนึง โอเคตรงไหนครับ
ของ Kenwood ดอก full range อันนี้จะเป็นตู้พลาสติกสไตล์คล้ายๆ Bose ทางเสียง แต่ข้างหน้าเป็นตะแกรงเหล็กเนี่ยตู้พลาสติกข้างละ 8 โอห์ม 40 วัตต์ CM5 Made in Japan คู่ละ 2,000 รวมส่ง
คู่ละ2,000รวมส่งนะครับตัวนี้
อันนี้ตัวรองท็อปนะ
มันจะมีตัวท็อปกว่านี้ใช่ไหม
เนี่ยตัวท็อปอยู่นี่
อ๋อนี่ตัวรองท็อป
แต่อันนี้ได้สภาพสวย
ครับผมโอเค
อันนี้สภาพสวยกิ๊บเลยแต่ตัวท็อปมันจะมีตำหนินิดนึงเดี๋ยวเอาข้างตำหนิให้ดูดีกว่า
อันนี้ตัวท็อปนะครับ
อันนี้ตัวท็อปจะมีแหลมอยู่นี่ตัวหนึ่ง เป็นแหลมไฟฟ้าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นดอก
อ๋อ
full range อีกตัวหนึ่ง
อืม
อันนี้ เนี่ย CM7 Made in Japan เหมือนกันครับ8 โอห์ม
ครับ
70 วัตต์
อืม
อันนี้ ผมเคยขายไปตอนนั้นคู่ละ 2,500 หรือ 2,400 เนี่ยแหละ
อืม
ที่ว่าสภาพสวยนะแต่อันนี้จะมีตำหนินิดหน่อย
ครับ ครับผม
อันนี้เอาแค่ 2,000 รวมส่งเท่ากับตัวนี้พอใช่
2,000 รวมส่งนะครับแล้วราคาเดียวกันนะครับ
ราคาเดียวกันนะ
เพราะว่ามันมีตำหนิใช่ไหม
ใช่มีตำหนินิดหน่อยฮะ
อ๋อครับ อ๋อโอเคไม่ยังเขียวอยู่ พี่กลัวไม่มัน
แล้วก็จะมีอันนี้มีมา2คู่
อันนี้เป็น
ของ Kenwood ครับ
เคนโบดนะครับ
ครับผม
โอ้
ตัวนี้ อยู่6โอห์ม30วัตต์ครับ
ครับผม
คู่ละ 1,800 บาทรวมส่ง
ตัวนี้นะครับคู่ละ1,800นะครับ อ๋อหน้ากากเขามีแค่ตรงส่วนข้างบนใช่ไหม
มีฮะตรงนี้เขาจะเป็นรู
อ๋อ
port ลมออกมา
อ๋ออ๋อ
ถ้าตัวไหนไม่มีรูออกมาข้างหน้าตรงเนี้ยบางตัวก็จะมีข้างหลัง
อ๋อก็คือตัวนี้คือตัวเอาลมออกมานะ
ใช่ ใช่ฮะเพราะว่าพวกนี้รู port พวกนี้มันแล้วแต่คนใช้นะ
อืม
ถ้าคนมีพื้นที่ในบ้านอ่ะมีพื้นที่ในบ้านเยอะที่ว่ารู port ยิงออกข้างหลังอ่ะเราจะต้องห่างออกจากกำแพงนิดนึง
อืม เพื่อให้เสียงออกไปข้างนอกใช่ไหม
เวลาตั้ง รู port อยู่ข้างหลังอ่ะถ้าเราวางชิดกำแพงปุ๊บเสียงเบสเสียงอะไรรายละเอียดจะหายไปหมดเลย
อ๋อเนี่ยนะครับรู ตรงนี้ก็คือเหตุผลที่มันมีช่องรูปัดออกมาใช่ไหม
ใช่แต่ถ้ามาอยู่ข้างหน้าเงี้ยเราสามารถตั้งชิดกำแพงได้เลย
อืม
ตั้งชิดกำแพงไปคือรู port เขาจะยิงออกมาด้านหน้าเสียงก็จะออกปกติเลย
อืม
สำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ตั้งเป็นรู port ด้านหน้า แต่ถ้าคนที่มีพื้นที่ตั้งเอาเป็นรู port ข้างหลังก็ได้
อ๋อครับอันนี้คือ
ใช่
เหตุผลนะครับ นะ
เดี๋ยวนภพแป๊บนึงเดี๋ยวส่งของลูกค้า
อ๋อได้ยุด ของเทคนิคนะครับ
Integrate amp
อ๋อตัวนี้เป็น integrate amp
ใช่รุ่นใหญ่ครับ ต่อลำโพงได้2คู่ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้อยู่ข้างละ100 วัตต์ จะเป็นตัวปรับทุมแหลมหน้า
ตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้เป็นไฟร้อยนะฮะรวมหม้อแปลงรวมส่ง 8,500 บาท อันนี้เป็นแอม class A นะของเทคนิคนี้จะมีไฟอยู่ตรงเดี๋ยวเสียบไฟให้ดูมันจะมีไฟโชว์เป็น class A
8,000กว่านะครับพร้อม หม้อแปลงนะครับ อาจจะเขย่านิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ถอดไมค์ไปแล้ว
ตัวนี้ขับลำโพงได้เสียงหวานมาก
อ๋อนี่จะมีไฟโชว์นี่นะครับ
คลาส A ใช้งานปกติฮะตัว 8,500 รวมส่ง มีมาตัวเดียว
โอเคครับโอเค โอเค
แล้วก็จะมีอันนี้ของโซนี่เป็นมินิคอมโปบ้านแล้วนะ เป็นตัวท็อป้
โอ
ตระกูล5ทาง อันนี้เปลี่ยนขอบมานะ เพราะขอบเดิมเขาจะเป็นโดนัท
ครับผม
แต่ว่าขอบก็เกรดดีมาเปลี่ยนมาให้
ครับเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับ
อันนี้คู่ละ 2,000 รวมส่งไม่มีหน้ากากนะ
โซนี่คู่ละ 2,000 นะครับ
ตัวนี้เบสหนักแล้วเสียงกลางแหลมใสเลย
อันนี้เขาเรียกรุ่นท็อปเลย
เป็นตัวท็อปของตระกูลนี้ฮะ
อ๋อตระกูล
เพราะว่าโซนี่เขาจะมีหลายตระกูล อย่างตัวนี้ก็เป็นรุ่นท็อปสุดของตระกูลเนี่ย
นะครับ
แต่ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ เพราะผมเขาบอกเป็นตัวท็อปสุด แล้วก็ท็อปสุดอีกรุ่นก็จะอยู่ฝั่งนู้น 2-3 ตัว
ครับ ครับผมนะ อันนี้ตัวนี้ก็ปล่อยไปเท่าไหร่นะครับตัวนี้
คู่ละ 2,000 รวมส่ง
2,000 รวมส่งนะครับ
ใช้งานปกติ แล้วก็อันนี้จะเป็น Victor ไฟ 110 อันนี้คือมี
นี่นะ
amp ในตัวนะฮะ แล้วก็จะมี sub bass มีดอกเบสอยู่ตรงนี้ คนละข้าง
อยู่ด้านข้างนะครับ
ใช่ จะอยู่ด้านในตรงนี้
อ๋ออันนี้มันยาวเข้ามาถึงนี่ใช่ไหม
ยาวขึ้นมาถึงนะอันนี้เป็นตู้เดียว อันนี้คือมีเขาเรียกมี amp ในตัว เป็นลำโพงดูหนังได้เลย
อืม
เสียบไฟแล้วก็ต่
อ๋อ ก็คือ
อทีวีเข้าใช้ได้เลย
อ๋อตัวนี้นะครับ
ใช่ครับมีแอมขยายในตัวเป็นไฟ 110อันนี้เอา 3,500 รวมส่งใช้งานปกติเลย
3,500รวมส่งนะครับตัวนี้นะครับ
ครับผม ฟังเพลงได้ดูหนังได้
นะ
ต่อมาจะมีชุด ของ Onkyo นี่ผมได้มาแค่
อันนี้คือเป็นชุดของมันเลยเหรอ
ใช่เป็น center ของเขาแต่ผมไม่ได้คู่ โซลาวมา
ครับ
อันนี้ center แล้วน่าจะเป็น front
อืม
จะอยู่ฝั่งนี้
ครับผม
เป็น3ทางตระกูลดอกขาวข้างหลังก็จะเป็นตัวนี้ ข้างหลัง
นี่ข้างหลังนะครับ
เป็นตู้ black piano นะ ตัวนี้ผลิต China 80 วัตต์ 6 โอห์ม ข้างหลังก็จะมีขาตั้งอย่างนี้เลยข้างล่าง
ครับ
รู port จะอยู่ข้างหลังนะตัวนี้
ครับ
อันนี้คู่3ตัวเนี้ยเอา
สามตัวนะ
3,000 บาทรวมส่ง
3,000 บาทรวมส่งนะครับตัวนี้นะครับ
ครับผม ของ Onkyo
ของ Onkyo นะ 3,000บาทรวมส่ง
สภาพกิบๆเลย
ครับผม
เป็นดำเปโน แล้วก็จะ
3,000 รวมส่งนะครับแล้วก็จะมีของ Kenwood นะครับ
Kenwood ตัวเดียวกับที่รีวิวเมื่อกี้อันเนี่ยคู่ละ
อ๋อ
1,800 รวมส่งกันอันนี้มีมา2คู่ เสียงดี มาเป็น tower ป่ะจะมีด้านล่างตรงนี้
ต่อไปก็เป็น tower ของอะไรครับ
ของยามาฮ่า
โอ้โหอันนี้ของยามาฮ่านะ โอ้ หนักน่าดู
อันนี้จะเป็น3ทาง อันนี้ด้านหน้า แต่ตัวนี้ขาตู้เขาไม่ค่อยสวยนะขาด้านล่างไม่มี
อืม
ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้บายบาย ข้างบนจะเป็น tweeter ข้างล่างจะเป็นตัวเบสกับเสียงกลาง
ครับผม
6 โอห์มรับวัตต์ได้100 วัตต์ถึง300 วัตต์ ตัวนี้ make in อินโดนีเซีย อันนี้คู่ละ
ครับผม
4,500 บาทรวมส่ง
คู่ละ4,000นะครับ4,500 บาท รวมส่ง
ตัวนี้เสียงดีนะ เพราะว่าถ้าผมได้มาสภาพแบบกิ๊บๆเลยผมขายอยู่คู่หนึ่ง5,900ตัวเนี้ย
อืม ครับผม
แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นตัวรองมาแต่อันเนี้ย ได้สภาพสวยจะเป็นเนี้ย
ตัวนี้ใช่ไหมรุ่นรองจากตัวนี้นะครับ
ใช่ ใช่ครับรุ่นรอง อันนี้คู่ละ 4,500 รวมส่งเหมือนกันอันนี้จะได้ตู้สวยแล้วก็จะมีขาด้านล่าง
อืม
เสียงดีตัวนี้เสียงดี
ครับผม
ต่อมาจะเป็นของ Kenwood bookshelf ตัวเล็ก น้ำหนักดีตัวเล็กๆ อันนี้อยู่ 40 วัตต์ 4 โอห์ม มาเลเซีย ข้างหน้าจะเป็นดอก ดอกจะเป็นสีขาว อันนี้คู่ละ 2,800 รวมส่ง
ครับผม2,800รวมส่งนะครับอันนี้
ครับผม ต่อมาจะเป็นโซนี่ตัวนี้ ตัวท็อปสุดของโซนี่ ที่เป็น bookshelf size นี้นะ
เดี๋ยวนะถ่ายรูปนี้นะ
อันนี้ไม่มีหน้ากากมา ผมได้มา2คู่
ไม่มีหน้ากากนะครับตัวนี้นะ
ใช่ คู่ที่มีหน้ากากมาผมปล่อยไป 2,800กับ
โอเคโอ้ตัวนี้ถ้าปล่อยเท่าไหร่
ตัวนี้ไม่มีหน้ากากมาผมเอา 2,000 รวมส่ง
2,000รวมส่งนะครับไม่มีหน้ากากนะครับ
ใช่ ตัวนี้มันจะอยู่ในตระกูลของญี่ปุ่น ตัวนี้เอามาวางขายบ้านเราด้วยนะ เดี๋ยวผมให้ดู มันจะมีวางขายอยู่บ้านเราอยู่ เป็นชุดเขา
เดี๋ยวหันหน้ามานิดนึง
ได้
ไปถ่ายให้คน
ตัวนี้เสียงดีเลย
นี่ครับสวยโอ้สวยสวยสวยสภาพสวยนะ
เสียงดีมาก
เดี๋ยวแค่ไม่มีหน้ากากนะครับตัวนี้
สวยสวย ใช่ฮะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดคนเขาซื้อไปเขาอยากหาหน้ากากใส่เหมือนกันมันจะ
พอมีฮะทำเองได้พวก
อ๋อ ทำเองได้นะ
นี่ ตอนที่เขามาวางขายอยู่บ้านเราชุดหนึ่งมีหัวตัวหนึ่งกับลำโพงคู่หนึ่งลำโพงคู่นี่เลย
ครับ อืม
29,900 บาท
<laughs> อันนี้คือราคาเต็มนะ
ใช่ถ้าตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดซื้อตู้เนี้ยคู่แยกคู่เดียวก็ประมาณ10,000 กว่าบาท ประมาณตกประมาณ 15,000มั้งคู่หนึ่ง
ครับผม อืม
เพราะว่าเขาขายรวมกับหัวมันตก29,000เกือบ30,000ขาดอีก10 บาทก็30,000
ครับ
แล้วก็จะมีวิกเตอร์เนี่ย
วิกเตอร์นะครับตอนนี้
จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง3ทาง S70 ด้านหลังก็จะเป็นตัว banana เสียบ เป็นตัว
เดี๋ยวไปดูด้านหลัง
คล้ายๆตัว เป็นตัวหมุนนะ
อ๋อนี่ตัว ด้านหลังนะครับอันนี้อ๋อ
Make in Japan นะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ขายอยู่คู่ละ 3,200 บาทรวมส่ง สภาพสวย ต่อมาจะเป็นออนเกียว อันนี้มีคู่หนึ่ง
ออนเกียวนะครับ
เป็นตู้พลาสติก 40 วัตต์ 6 โอห์ม มาเลเซีย มีคู่หนึ่ง
โอเค
อันนี้คู่ละ 1,000 บาทรวมส่ง
ครับผม
แล้วก็จะมีของไดอะโทน
ของไดอะโทนนะครับตัวนี้
เสียงดีตัวนี้เสียงดีเลย ข้างหลังก็เป็น 6 โอห์มรับวัตต์ได้ 30 วัตต์ถึง 100 วัตต์ สภาพถือว่าสวย90 80 90% ตัวนี้เอา 3,200 บาทรวมส่ง
3,200นะครับ
ครับผม แล้วก็จะมีอันนี้ center ของ Kenwood เพราะพวกนี้ของมันเพิ่งมาบางตัวผมอาจจะยังไม่ได้เช็ดนะ แต่เวลาลูกค้าสั่งผมพวกนี้ผมทำความสะอาดให้หมดเลย ของมันเพิ่งเข้ามา เมื่อวานนี้ไม่ทันนี้ ตัวนี้130 วัตต์ 8 โอห์ม Make in China CS 707 ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้เลย อันนี้เอาตัวละ 1,200 บาทรวมส่ง น้ำหนักดีนะตัวนั้นนะเป็นไม้สวย
สวยเลยลายสวยเลยนะครับ
ใช่
นะครับ
ต่อมาก็จะมี ฝั่งนี้ ข้างหน้า
อันนั้นนี่ก็ใหญ่ขึ้นมาประมาณหนึ่งนะ
เป็นไดอะโทนเหมือนกันนะ ตัวนี้ จะมีตำหนิตรงดอกข้างในตรงนิดนึงเหมือนโดนทิ่มมาแต่ใช้งานปกติ
อ๋อนี่มองที่มองเห็นนี่นะ
ใช่ฮะ อันนี้เอาคู่ละ 3,500 บาทรวมส่ง
3,500รวมส่งนะครับ
ครับผม แล้วก็จะมีข้างบนเป็น
โอเคครับ
อันนี้ลำโพง อันนี้คู่ละ490 บาท ที่เป็น3คู่เรียงขึ้นไปฝั่งนี้คู่ละ 490 บาท
ครับผมฝั่งนี้ 490นะครับฝั่งนี้นะ
ครับผมส่วนฝั่งนี้จะเป็นคู่ละ 590ครับผมมีอยู่3 คู่
590นะครับ 490 ฝั่งนี้นะครับ ก็เสียงดีปกตินะ
เสียงใช้ได้ปกติพวกนี้เสียงดี
ครับผม
นี่มีนี่อีกตัวหนึ่งตัวนี้เสียงใสเลยตัวนี้เสียงดีมากของไพโอเนีย ใครทำแบบ เขาเรียกอะไร ทำเป็นร้านอาหารพวกเนี้ย ตัวนี้ใช้ได้เลยมันจะตั้งได้2แนวมันจะเป็นแนวตั้งอย่างนี้
อ๋อมันจะแนวหน้าเวทีก็ได้
ใช่เป็นแนวนอนอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าเสียงเอาไว้หน้าเวทีไว้อะไรได้ร้องเพลงได้
อ๋อ ประมาณร้องเพลงร้องดนตรีสดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ฮะ
โอ เค
Make ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น Make in Japan 60 วัตต์ 6 โอห์ม อันนี้คู่ละ 2,000 รวมส่งตัวนี้เสียงดีนะ
สอง คู่ละ2,000รวมส่งนะครับ
ครับผม
ตั้งก็ได้นอนก็ได้นะครับ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวนะครับ
ต่อมาก็จะเป็นไซส์นี่ ของ Pioneer มินิคอมโปของญี่ปุ่น
อ๋อนี่เป็นของมินิคอมโป้นะครับ
ใช่ครับ อันนี้คู่ละ1,200รวมส่ง ของ Pioneer มีคู่หนึ่งนะใช้งานปกติเลยหน้ากากมีครบตัวนี้เขาจะเป็นดอกไร้ขอบ นะจะไม่มีขอบลำโพง
อ๋อ
ดอกขอบเขาจะอยู่ข้างในจะเป็นขอบยืดออกมา
ก็คือเป็นปุกเข้าไปอย่างนี้เลยนะ
ใช่เขาเรียกดอกไร้ขอบครับ
อ๋อเนี่ยครับออกลายกรอบ
3 ทางอันนี้คู่ละ1,200รวมส่ง
1,200รวมส่งนะครับ
แล้วก็จะมีไอว่าตัวนี้5 ทาง
ของไอว่า5 ทางเท่าไหร่ตัวนี้
ใช่ ตัวนี้เอาเท่ากันกับ Pioneer 1,200 บาทรวมส่ง
นี่นะครับเท่ากันนะครับ
ครับผมตัวนี้จะได้ลำโพง5 ทางนะจะมีอยู่ตรงตะแกรงเหล็กนี่ 2 ตัว
อ๋อตรงนี้ด้วยนะ
ใช่ฮะ
อ๋อตรงนี้ด้วย3ตรงนี้2นะครับ
ใช่ฮะ ช่วงนี้ของมาเยอะทำไม่ทันเข้ามาเยอะมาก ส่วนมากเข้ามาผมก็ขายไปเยอะเหมือน มีนี่ ของ Pioneer ฮะ เป็นดอก full range ขนาด3 นิ้วตู้ตรงนี้ถ้าเราไม่ใช้เราแยกออกเป็นได้นะมันจะได้ทั้งหมด4 ตัวถ้าเราแยกออก
อ๋อนี่คือประกอบกันแล้ว
ใช่อันนี้คือเขาประกอบกันมา
อ๋อครับ สามารถแยกออกได้นะครับเป็นสี่ตู้
ใช่ฮะ ตัวนี้คู่ละ 1,000 รวมส่งนี่นะคู่ละเนี่ย4 ตัวนะไม่ใช่2 ตัว
สี่ตัว1 2 3 4นะครับก็
ใช่
ราคาเท่าไหร่นะเมื่อกี้
1,100รวมส่ง
ครับผม
แล้วก็จะมีอันนี้มาของ
อันนี้เป็นเซตอ่ะ
Onkyo เป็นเซตได้มา5 ตัวครับ
นี่นะครับ1 2 3
ใครอยากได้ลำโพง
อัน
ที่ว่า
นี้เหมาะกับยังไงไป
ดูหนังฟังเพลงครับ
ดูหนังมันจะเสียงอยู่ในนี้เลยใช่ไหม
อันนี้คือเป็นเซตดูหนัง
อ๋อ
เป็น5.1 แต่ผมได้มา5 ตัว ผมขายเป็น 5.0 ใครมี sub อยู่แล้วก็ไปใส่
อืม
sub เป็น 5.1 ได้
อ่า
เป็นตัวเครื่องเนี้ยใครมีตัวเครื่องอันนี้ทั้งเซตเนี่ย
ครับผม
2,500 รวมส่ง
2,500รวมส่งนะครับ
ครับผมเพราะผมขายเฉพาะคู่นี้คู่เดียวคู่ละพันละถ้าเอาไปทำเป็นคู่ฟังเพลงในห้องก็ได้เล็กๆเสียงดีแล้วก็จะมีของโซนี่มาเหมือนกัน5
ครับ อืม
ตัว
อันนี้นะตัวเล็กเนี่ยนะ
เป็นไซส์ ใช่อันนี้เป็นดอก full range หมดเลยนะ ข้างในดอกเขาจะเป็น
ถอดได้ไหม
ถอดได้ถอดได้ ถอดยากนะเนี่ยจะเป็นดอก full range เนี้ยเป็นดอกวงรี นะ
อ๋อ
อันนี้เซ็ตละ1,500รวมส่ง
อันนี้รวมทั้งหมดเลยนะ
ครับผม5 ตัวนะจะมีคู่อันเนี้ย2 ตัว
แล้วก็ตัวนี้
อันนี้ตัวหนึ่งแล้วก็อันนี้อีก2 ตัวเป็น5
2 นะครับ
ตัว
เป็นราคาเท่าไหร่นะ
1,500รวมส่งครับ
1,500รวมส่งนะครับท่านผู้ชมก็รีบจองนะ
ครับผมจะถูกกว่า Onkyo ใช่ ต่อมาจะเป็นเนี่ยไซส์ใหญ่ขึ้นมา เอาจากฝั่งนี้ดีกว่า
ครับทางนี้
จะมีโซนี่ตัวท็อปมา คู่หนึ่ง ที่เปิดฟังอยู่อันนั้น
โอ้โหตัว
ได้มาน้ำหนักข้างละ40 โล
นี่นะเดี๋ยวขอถ่าย
ต้องยก2 คนคนเดียวยกไม่ได้
โอ้โหดูครับผู้ชมโอ้โหมันอลังการมากอะ
ใช่ ตัวท็อปสุดของโซนี่ ดอกขนาดตัวนี้ไม่แน่ใจน่าจะอยู่ประมาณ12 ถึง 15 นิ้ว ผมยังไม่ได้วัด
ดอกข้างล่างนะครับ
ใช่ดอก
นี่นะครับ
อันนี้คู่ละ16,000
16,000นะครับ
ค่าส่ง ตัวนี้ถ้าบวก16,000รวมส่งไม่ได้
16,000
ต้องมารับเอง มันส่งยากจริงตัวใหญ่ใช่
มันใหญ่นะใหญ่มากเลยหนักเท่าไหร่นะ
40 โล
โอ้โห40 โลนะครับ
ถ้ามาเอาหน้าร้านเดี๋ยวลดให้ดีกว่าเพราะมันส่งไม่ได้จริงมันหนัก
อืม ครับ
ขนส่งเขาหน้าไม่ค่อยรับเท่าไหร่
ครับ นะครับใหญ่มากนะครับ16,000นะครับตอนนี้
อันนี้จะเป็นออนเกียว E 313A ตัวนี้อยู่ 6,500 รวมส่ง ไซส์ แล้วก็จะมีต่อมาเป็น